ตัวใดก็ปู่
07 กับ 17 คือให้ได้ 7 ท้าย
เอา 7 ท้ายที่ครับ
เออ 7 ท้ายล่างเด้อ
ครับ
สูตรแล้ว มีสูตรแล้ว แล้ว บัดกูยัง 7 ท้ายล่าง 07 กับ 17 เท่านั้น
07 กับ 17
ซื้อให้ได้
อันล่างอย่างเดียวบ่ปู่
ล่างอย่างเดียว บนนั้น บนให้ มันมี 8 มี 9 เด้อที่บน
โอ้ บนมี 8 มี 9 ดิครับ
เออ 59 แล้วก็ 83 โอ้ 82 28 82 582 528 เท่านั้นละบนกับ 59 ล่างซื้อให้ได้เด้อ ยังบ่ได้
ครับ
แม่นั่น แม่ราชบุรีเพิ่นวิ่ง 7 ล้านนึงเด้อ
วิ่ง 7 ล่างที่ปู่
7 ล่างอย่างเดียว
ครับ
เขากันแล้วบอกเพิ่นน่ะ เพิ่นซื้อแล้ว เพิ่นซื้อ เพิ่นวิ่งแล้ว
แตกครับท่านผู้ชม
เพิ่นวิ่ง 7 ล้านหนึ่ง
ปาด
วิ่ง 7 ล้าน
เอาปู่บนมีตัวใดครับปู่
บนมัน 582 กับ 59 นี่ละ
5
582
582 กับ
59 บน
เจรจา
กับ 59 ที่ครับ
เออ
เฮ้ย ยังไม่เจรจาเลย
ล่างก็ 20 07 17 เท่านั้น
ครับ
มีสามคู่
20 อัน 07 ให้ 70 ปู่
07 17
07 ครับ
มันท้าย 7 ล่าง
ครับ
07 7 มันถือมาหลายงวดเลยนี่
ครับ
07 17 07 นี่ 10 งวด 11 งวดแล้ว 07
โอ้ 07 นี่ก็จักงวดกว่าปู่
11 งวดแล้ว
17 งวดแล้วติครับ
อัน 17 ก็สูตรเก่า 17 18 19 นะ
ครับ
กับ10มันก็ นั่นละซุ่มนั่นละ
ส่ง
712 กับ10มันล่างเก่าสุดเก่า
คิว แตกแตกไปหนึ่งลาย
712หลักหน่วยมันก็ มี7มี8มี9หลักหน่วยล่างสุดเก่า
บอกแล้วแตกไปหนึ่งลายครับพี่น้องประชาชน
ว่าให้เอา 17 ละสุดเก่า 17 17 18 19แล้ว สุดเก่ามา1 2กับ27 28 29ล่างสุดเก่า คือให้ได้เอาสองตัวตัวนี้ละเขาจะไม่มีเงิน
ไม่ ก็คือ
เอาล่างเอาตาราง07กับ11ท่านพ่อละ ยังว่าได้ ล่างอย่างเดียว
แต่ว่าปูให้เด่นตัวใดปู เลขล่างนี่
เน้น7ถ่ายเหนือล่าง สองคู่นี่ละ07กับ11
ครับ โอ้เน้น07กับ17เนาะครับเนาะ
นั่นแหละล่างอย่างเดียว
ครับ
บ่ต้องเอาบน
ครับ อันนี้ล่างอย่างเดียวบ่ต้องขึ้นบนเนาะปูเนาะ
บ่ล่างอย่างเดียวเด้อนี่เด้อ
อันนี้
ตัวบนจะค่อย บนมัน5 8 2 5กับ8 5 9
อันนี้กลับน้ำบ่
8 5 8 8 5 9นั่นบน
อันนี้กลับน้ำบ่ปู
นะ
สึกอันนี้กลับไว้น้ำบ่ครับ เนาะตรง
บนจับไว้น้ำเนี่ยอัน8 8 2 2 8
โอ้8228ดิครับ
บนจับไป มันถูกตรงนั้นมี28ด้วยบน
โอ้ครับ ตัวหา
อัน
ตัวหาเสาะ
49 49ก็มีสูตรหนึ่งลางมันบ่มักดอก
โอ้ โหปูบ่มักสี่เก้าเนาะ
49ก็มีสูตรหนึ่ง มา49มักแต่เจ็ดไทยเท่านั้น
ครับ เอาอันปู
เจ็ดไทย
ปูอัน52นี่จับใส่กันได้บ่ปูนี่
ฮะ
52จับใส่กันได้บ่ครับนี่
จะไปเอาตัวอื่นเอาตัวนี้เน้นตัวนี้ เน้นตัวนี้ละเรียก
โอ้ครับ
เอาแต่2882ทนกับ
โอ้ครับโอ้52บ่ต้องเอาเล่นบ่ครับ
บ่ต้องเอาหาสอง เน้นเอาแค่ตัวนี้แหละเอาล่างเด้อหลายกอเด้อ
ครับให้นักล่างติครับ
นักล่าง เห็นบ่หกเก่าก็หันตัวเดียวมันเข้ากันเบิด3 4สูตร
ครับ
บาดนี้มันมาไปคนละอันบอล สูตร20ก็ได้69สูตร07ก็ได้ สูตร07ก็ได้69
อืมครับ
สูตร17นี่สูตร17ก็ได้69สูตร49นี่ก็ได้69ว่าหั่นเข้ากันเบิด
ปาดปูเฮ็ด
เข้าตัวเดียวเลยบัด
ปูเฮ็ดหลายสูตรตัวนี้
ว่าหลายสูตรแล้วบัดมัน ธรรมดามันมี4คู่กับ4กับ49ตัวนี้ ตัวหนึ่งถ้าบ่มักก็ลองไว้จักหน่อย20 07 17 49มี4คู่นี่
ครับ ครับ
ถามว่าให้กลับจำอีก นางสันเดีย มันตรงๆไปรอดเนี่ยคู่งวดเนาะ
ตัว49นี่อันตัว49นี่เป็นตัวรองบ่ปู
จบที่เขาเป็นจะล่องหาซื้อลอตเตอรี่ไว้รอด
ครับแสดงว่าปูบ่มัก49ตัวนี้
<laughs> จะว่า มันมักเจ็ดได้ห้างถ่ายมัน
อืมครับ
ว่ามันเจ็ดถ่ายลังแน่นอนนะเด็ก
ครับ
นั่นคือกันแล้วลงมันลงถ่าย เก้า69นะ <laughs> ตามที่ถูกลงของเก่าเนาะ
จับ
มันไปคนละตัวยังวะ มักหกตัวหรือเปล่า
อันไหนก็ปู
ฮะ
แต่สร้าง
หกตัวก็มีดิหกตัวใส่กูเขียนไป
เอาแต่ละ แค่หน่อยดิ
6 682
เอาตัวหกตัว
พูดหกตัวเป็นร่อง682
เอาตัวหกตัวนี่ อันนี้สูตรใดครับปูนี่
บ่มีดอกหาซื้อไปหรอกหกตัวน่ะ หกตัวก็มีเด้อบางหันก็เต็มๆเลยบางหัน
เจ็ดรอบ
เอาอะอันสุดเก้าหางกัน
ข้างไม่ได้มาเนี่ย
อันสุดเก้าหางแล้วบัดยังมีสุด หกหางบ่ปู
เออนั่นละ มันมีจังซั่น
อันสุดหกหางนี่มีตัวใดปู
ชุดเก้าหางเนี่ยมันจะถึง17เด้อ ชุดเก้าหางถึง17
โอ้มันตรงกันกับ17แม่นอยู่ครับ
นั่นละถึง17คือตัวนี้ละ
ครับ
ชุดเก้าตัวชุดเก้าหางเนี่ยถึง17
ครับ
10มี17 18 19ถึง17ตัวนึงก็ถึง07มันเข้ากันแล้ว เท่านั้น ก็หาง 17 รถ
เอาซอยไว้จ้าน่ะ เฮ้ย
อันนี้สุดเก้าหางของปูนมันมีอัน77 17 27นี่ครับ
เออนั่นละ
78 18 28
เออนั่นละ
79 19 29ครับ
เออแม่นบ่ นั่นละชุดเก่านั่นละมันถือดอกงวดนี่
อืม ครับครับมีแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
ชุดเก่านี่ละ
สุดเก้าหาง มันก็มาตรงกันตัวกับสูตรอันล่างนี่ปู
เก่านี่ละ มันถือชุดนี้ละ มันจะได้หกตัว หาคือไว้หรือว่าหกตัว ก็สามตัวสุดท้ายก็ได้แล้วสูตรนี้สูตรหกตัวลง6 682อากอนก็ลง261สูตรหกตัว นี่นะ ยันไว้เบิ้งรถ
เดี๋ยวปู
805 682
เดี๋ยวปู
128อย่าลืมเขา8228
อืม อืม
805 628 หกตัว
805ครับตัวใดอีกปู
628
628
สูตรหนึ่งจะค่อยได้582
อืม
อีกสามตัวอันนี้หกตัวเด้อ หกตัวก็ถือบางหันออกคักปัญญังเลยบ้านมาเขาหนึ่งกับหกมาหัน
ครับ
บ่ได้ออกตัวว่ามันมาหกกับหนึ่งมาลางเนาะ มาหก ไปแทนไปถึงบนพร้อมหกหนึ่ง
เจ็ด
ว่าเบาตัว
307 300 300
ว่าชื่อให้กลับไปพร้อมอันตัวหนึ่งมันมี82อันหนึ่งมัน128บน สูตรหนึ่งมา628โอ้682โอ้582สูตรหนึ่ง อันนี้มัน628หกตัว805 628หกตัว โอ้เก่งเลยเขาจะบอกว่า แน่นอน ยังบ่ได้หาซื้อให้ได้เด้อที่เปลี่ยนกับสองกับสูตรเจ็ดเด้อล่าง ลอตเตอรี่ไว้
ครับ เดี๋ยวต้องไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ละปู
นั่นแหละ ที่แล้วนั่งเท้าพร้อมโดดบัน
<laughs> โอ้ ปู่มั่นใจครับเนาะครับเนาะ
ว้าย มั่นใจคือกันกับ 69 ว่าหั่นแหล้ว
ครับ
นี่ล่ะครูมันจะได้เงิน
ครับท่านผู้ชม เลขปู่ 38 โทรมาย้ำเนาะครับเนาะ ปู่สิย้ำแต่เลขล่างเนาะครับเนาะ บนปู่ก็ให้ 582 กับ 59 เนาะครับท่านผู้ชม คันแม่นนั่น
เอาคันมัน
คันมันเลขสามตัว ตัดเลนปู่ก็ให้ว่าแต่ 82 ตัวเดียวเนาะครับท่านผู้ชม แต่ว่าปู่ย้ำคักนี่ก็คือเลขล่างเนาะครับเนาะ 20 07 กับ 17 ตัวรองนี่คือ 49 เนาะครับท่านผู้ชม เอาไปเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ มักกะตาม บ่มักกะผ่านนะครับเด้อ เนี่ยเนาะครับเนาะ ปู่ 38 โทรมาย้ำเลขล่างเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมรวยๆ เฮงๆ นะครับเด้อ งวดวันที่ 16 สิงหาเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ มีกำลังใจให้คลิปต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ